สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้ 今天เรา 我们จะมาเรียน 要来上课เรื่อง题目วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง今天我们要来上课题目วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวาง วาง วออางอ วาง วาง是把东西放着วาง วาง这个是把东西放着叫做วาง วาง这个把东西放着叫做วาง然后这个是ชั้นวาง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 它是层架ชั้นวางชั้นวางชั้นวาง是层架，这是架的叫做ชั้นวางค่ะ一层一层做ชั้นวางชั้นวาง这个通常我也会讲ชั้นวางของชั้นวางของชั้นวางของ放东西的层架ชั้นวางของชั้นวางของ放东西的层架ชั้นวางของชั้นวางของขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะโปรดติดตามตอนต่อไปขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ先到此结束โปรดติดตามตอนต่อไป请继续内容โปรดติดตามตอนต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไป请继续内容ในคลิปหน้านะคะในคลิปหน้านะคะ在下一次影片哦在下一次影片哦ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ再见。